นั่งหน้าเดียวตลอดเลย เพื่อนใครวันนี้มาใครวันนี้ตัวมองแต่หัวจนจดขาเลยมองแล้วเขาแบบรู้สึกยังไง แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง น้องคนนี้เขาอะไรนะหนูเป็นทอมเหรอลูกอ๋อไม่ใช่ อะไร มาไม่ต้องกลัวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ผมเสริมนิดนึงได้ไหมครับ คือวันที่ 13
รับรู้ ถึงเมืองไทยมากกว่านี้
โอกาสจากทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มาทำกิจกรรมสงกรานต์ดีๆ แล้วก็เป็นการลบ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่
ต่อได้เลยนะฮะ ของทีมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้านหน้างานเลยนะครับ เสื้อที่สามารถเลือกสกรีนชื่อคุณเองก็ได้ ถ้ามาแล้วเช็คอีกรอบ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
You go, I can't let you go.
ขอเชิญผู้แปลได้เลยนะฮะ ผมเชื่อว่าตอนนี้ชายไทย
รู้สึกดีใจมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากค่ะ
พูดอะไรได้บ้างเลย อร่อยโคตร
อร่อยโคตรโคตร
ใช่ Meet and Greet with อาโออิ นะฮะ มาได้เลยนะครับ ชาวไทยทั้งประเทศนะครับ ส่งกำลังใจไปให้ชาวญี่ปุ่น และเมื่อกี้คุยกันด้านหลังเวทีนะฮะทาง
歩こう波越えないように思い出す春の日一人ぼっちの夜。
แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ
ฟังแล้วผมอยากกินสุกี้ขึ้นมาทันทีนะ
นี่คุณเนวินก็ไม่รู้นะคะว่าต้องขึ้น
จริงๆอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จากโอ้
เป็น ว้า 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 เย้
โอ้ย
ถือว่าเป็นการกอดแทน
แขนท่านยาวมากนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห ผมเชื่อว่านี่เป็นผู้ชายที่จะไม่มีใครคอรหา
โอ้ ค่ะ
ท่านสามารถทำได้จนทุกคนก็นะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ